สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลพระชพระชนมพรรษานะคะ หก รอบเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เพื่อนๆดูด้านหลังนะ เดี๋ยวเอา จะดูด้านหน้าก่อน เดี๋ยวชี้แจงด้านหน้าก่อน <laughs> ด้านหน้านะคะ พระองค์นะคะ ทรงฉลองชุดไทยนะคะ ชุดไทยจักรีค่ะ โอ้ย โหตัวตั้งสามหมื่น เพื่อนๆไม่ได้ คุณไม่ต้องซื้อสามหมื่นแล้วค่ะ ไปที่ร้านคุณหัสดินเนี่ยร้อยกว่าบาทเอง ยังราคายังจับต้องได้อยู่นะคะ ใหม่กิ๊กเลยค่ะ เนี่ยดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ พระองค์ท่านฉลองชุดไทย ชุดไทยจักรีอันนี้ค่ะ โอ้โทษนะคะ อันนี้ชุดไทยศิวิไลค่ะ ชุดไทยศิวิไลนะคะ แล้วเบื้องหลังนะคะ จะเป็นชุดไทยจักรีค่ะ อันนี้ค่ะ โอ้พระองค์ท่านนะคะ สวยสดงาม ผมให้จริงๆผมไม่โกหกผม ผม ไปร้านคุณหัสดินไม่ดีกว่าเหรอคะ ไปเสียทำไมตั้งสี่หมื่นไม่เอาแล้วค่ะ เกรงใจ อย่าให้เลย เงินอยากได้ค่ะ แต่มันน่าจะมีอะไรมากมายกว่านี้นะคะ ไม่ใช่ง่ายๆอ่ะ จริงๆอ่ะคำว่าเงินนะ ทำอะไรก็ได้นะคะ ที่ตอบแทนอย่างคุ้มค่านะคะ กับเงินที่ได้มา ถ้าคิดว่าแค่นี้แล้วก็โอ้ มันไม่ใช่ <laughs> ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณสมซานใช่ไหมคะ เอ๊ะ พูดผิดหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวอ่านภาษาอังกฤษ ต้องขอขอบคุณในน้ำใจนะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ มาต่อกันที่แบงค์ร้อยนะคะ แบงค์ร้อยอีกฉบับหนึ่ง นี่ค่ะฉบับนี้เลยค่ะ แสงมันสะท้อนพลาสติกเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ แบงค์ร้อยฉบับนี้ฉบับนี้นะคะเป็นธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบเมื่อวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หนึ่งร้อยบาท ธนบัตรนี้จะมีความเป็นพิเศษนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะจะไม่ออกสีแดงจะออกสีทองค่ะสีทองนะคะ เพื่อนๆค่ะสีทองจริงๆจับแล้วแบบมีความรู้สึกว่าอุ้ยธนบัตรนี้นะคะมันไม่ใช่ราคาหมื่นเลยนะมันจะเป็นล้านเลยนะ <laughs> พูดถึงมูลค่าในใจนะคะมูลค่าในใจ มูลค่าในใจค่ะเพื่อนๆมาดูด้านหลังกันนะ นี่ค่ะ เห็นไหม เป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชขณะทรงงาน ทั้งการพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตรและการดนตรี เพื่อประโยชน์สุขแก่ประชาชนชาวไทย